วันจันทร์นะ ขอพรเทวดาประจำวันเกิด เรื่องอะไรดีแล้วขออย่างไร เราต้องดูคุณสมบัติพื้นฐานก่อน คนวันจันทร์นั้นน่ะเป็นคนที่น่ารักอ่อนหวานอ่อนไหวอ่อนโยน คือ ถ้าตามตำราท่านว่าคนวันจันทร์นั้นน่ะธาตุประจำวันนะดินน้ำลมไฟนะนั่นคือธาตุนะ คือธาตุดินที่เป็นดินอ่อนบางตำราบอกดินเหลวบางตำราบอกดินโคลนเอาง่ายๆนะ เป็นธาตุดินที่ดูเหมือนจะมีความหนักแน่นคือโหพื้นดินที่เราเหยียบอยู่ต้องแน่นต้องมั่นคงใช่ไหมแต่บังเอิญวันจันทร์เป็นดินอ่อน คือ มีความหนักแน่นแต่ก็มีความอ่อนโยนเรานึกถึงดินอ่อนนี่นึกถึงแบบดินโคลน ดินในบริเวณที่ เหมือนกับว่าจะมีความชื้นอยู่ข้างใน ซึ่งวันจันทร์เนี่ย สามารถนะ ที่จะ มีความอ่อนโยนได้ตลอดเวลาเลยแม้ข้างนอกนะ จะดูเหมือนกับว่า มั่นคงมั่นใจถึงเวลาคนวันจันทร์ชอบ เปลี่ยนใจกระทันหันดังนั้นคำแนะนำของอาจารย์คือ ใครที่เกิดวันจันทร์เนี่ย เวลาที่เรานึกจะขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยเทวดาประจำวันเกิด ขออะไรพวกเรา ขอให้มีความหนักแน่น ขอให้ไม่เปลี่ยนใจไปมา คนเรานี่ เวลาที่ มันเปลี่ยนใจง่ายเนี่ย มันทำให้เกิดความไม่มั่นคงบางประการขึ้นถูกต้องหรือไม่ อย่างวันจันทร์เนี่ย ดูจากคุณสมบัติของวันแล้วเนี่ยอย่างไรเสียก็มีเสน่ห์ คนวันจันทร์ไม่มีเสน่ห์นี่ไม่มีในโลกนะ คนวันจันทร์ต้องมีเสน่ห์ เพียงแต่ว่าเสน่ห์ของวันจันทร์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะเพราะเราเคยดูหนังดูละครนะเรานึกถึงนางเอกอ่ะคนถึงวันจันทร์จะเป็นนางเอกเขาเรียกว่าบางทีมองไปแล้วมันไม่ได้เหมือนกับว่า สวยทีเดียวเลยแต่ว่ารู้สึกเอ๊ะทำไมดูดีแล้วก็ติด ตึงตราในใจเนี่ยคนวันจันทร์เป็นอย่างนั้นพอกลับบ้านไปนอนเอ๊ะคิดถึงอยากเจอเนี่ยคนวันจันทร์คือจะมีเสน่ห์ แต่เวลาที่มีเสน่ห์แล้วเนี่ย แล้วสมมติว่ามีคนมารักมาชอบ เราไปเปลี่ยนใจไปหักอกเขาเนี่ยเป็นบ่อยแล้วว่าคนวันจันทร์ <laughs> จริงแล้วว่าชอบไปหักอกเขา ก็คือถ้าเกิดความไม่หนักแน่นขึ้นในความสัมพันธ์ในบางครั้งเลยอ่ะจังหวะเราเจอคนที่อาจจะเป็นคู่ได้ก็ รู้สึกว่ามันมีอันต้องพลาดไปถ้าคนวันจันทร์เนี่ย จะไปซื้อเลข <laughs> จะไปเสี่ยงโชค แหมหมายมั่นปั้นมือแล้วเชียว ว่าเราจะซื้อเลขนี้ว่าเราจะเสี่ยงโชคแบบนี้จะตัดสินใจแบบนี้บางคนก็เป็นลักษณะของการ เสี่ยงโชคในการเลือกอะไรบางอย่างอะเนาะ ปรากฏไปเปลี่ยนใจกลางคันเชื่อหรือไม่ว่า สิ่งที่เราเปลี่ยนใจอ่ะ มันอาจจะไม่สู้สิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่ ครั้งแรกหลายต่อหลายครั้งนะคนวันจันทร์เนี่ย มักจะเปลี่ยนใจแล้วไปพลาดในภายหลังดังนั้นตั้งมั่นให้ดีดังนั้นถ้าเกิดจะขอพรเทวดาประจำวันเกิดเงี้ย ใครที่ได้รับไปนะผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดอย่างเงี้ย ให้เอามาอธิษฐานจิตนะเช้ามาเนี่ยเอามาแตะหน้าผากเลยว่า สิ่งใดที่เป็นปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ไม่ดีหนี้สินขอให้มาลายหายไปโชคร้ายมาลายหายไปคนไม่ดีมาลายหายไปปัญหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์สุขภาพที่ไม่ดีให้มาลายหายไปแตะหนึ่งครั้งทำงี้นะ สอง อยากจะรับทรัพย์รับโชคสิ่งที่ดีๆเช่นคนวันจันทร์นั้นน่ะจะได้ลาภนะจากความมีเสน่ห์หรือความมีเขาเรียกว่าคนที่เขาอะเอ็นดูเราก็แตะอีกครั้งหนึ่งขอได้เงินได้ทองจะเอากี่แสนกี่ล้านก็ขอไปขอจากเทวดาประจำวันเกิดโดยใช้ผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดของเราแบบนี้แหละนะในหนึ่งผืนเนี่ยหนึ่งทวนอีกทีนะคนวันจันทร์นะหนึ่งขอให้สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคคนไม่ดีสิ่งไม่ดีหนี้สินไม่ดีโชคไม่ดีอะไรที่ไม่ดีจากชีวิตหายออกไปสองขอให้คนดีๆงานดีๆเงินดีๆเข้ามาโชคดีๆเข้ามาแตะสองครั้งนะครั้งแรกสิ่งไม่ดีหายไปพวกเราทวนนะแตะสองครั้งนะ ครั้งแรกสิ่งไม่ดีหายไปครั้งที่สองสิ่งดีๆให้เข้ามา แล้วระวัง คนที่ไม่รักษาคำพูดน่ะไอเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่ง คนวันจันทร์ไม่รู้เป็นไงชอบมีคนมาแกล้ง มาจงใจหรือว่ามาประมาทเพ้อเล่อหรือไงแล้วแต่มาพูดให้เราต้องเขว เห็นเราใจอ่อนไงเห็นเราใจดีไง ก็ขอให้คนไม่ดีออกไปแล้วที่สำคัญคือขอให้ได้ทรัพย์เงินก้อนเพราะคนวันจันทร์ชีวิตรอเงินก้อนรอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อยู่แล้วดังนั้นใครได้ผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดไปนะแบบนี้นะคนวันจันทร์นะแตะหน้าผากหนึ่งครั้งเพื่อขอสิ่งไม่ดีให้ออกไปเลย แล้วแตะอีกหนึ่งครั้งเพื่อขอให้สิ่งที่ดีเข้ามาอธิษฐานจิตสองครั้งนะอาจารย์จะมีคาถานะประจำเทวดาประจำวันเกิดอยู่บนผ้ายันน่ะมอบไปให้เราด้วยแล้วจำนวนวิธีท่องนะเท่ากับจำนวนที่ระบุไว้อย่างกำลังหรือพลังของวันคนวันจันทร์เนี่ยมี15ครั้งก็ท่องคาถาสั้นๆเนี่ย15ครั้งทั้งผ้ายันผืนนี้ทั้ง แก้ปัญหาทั้งรับโชคแล้วก็มีคาถากำกับเสร็จใช้ได้ทุกวันนะขอให้คนวันจันทร์นั้นนะรู้ศักยภาพแล้วก็รับผ้ายันนี้ไปอธิษฐานจิตให้ชีวิตนะ สมหวังทุกประการนะใช้ได้ทุกวันนะคนวันจันทร์อ่ะทำแบบนี้นะทำแบบนี้